สู้เข้าไป อย่า
ได้ถอย มวลชนคอยเอาใจช่วยอยู่ รวมพลังทำลายเราศัตรู พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรม รักนั้นเคียงบ่าเคียงไหลก้าวเข้าไปหัวใจคงมั่นเขาจะฟาดเขาจะฟันเราไม่พลันพวกเราสู้ตายสวัสดีครับ อยู่รอเล่นสงกรานต์กันให้สนุก แล้วหลังจากสงกรานต์ เราก็กลับมาฟังข่าวดีแห่งชัยชนะและร่วมฉลองกันหลังจากที่เรากำจัดรัฐบาลชั่วได้ พี่น้องสังเกตให้ดีนะ ยามนี้เนี่ย รัฐบาล ยิ่งลักษณ์และขี้ข้า ตลอดจนผู้กำกับ นักโทษชายหน้าเหลี่ยมนอกประเทศ อยู่ในอาการหมาจนตรอก เพราะฉะนั้น เขาจะทำทุกอย่าง เพื่อดิ้นเฮือกสุดท้าย เพราะว่า เขาเองหมายถึงคนหน้าเหลี่ยม ขี้ข้าเขา ที่เป็นนักกฎหมาย มีสมองเพียงพอที่จะมองออกว่า หนทางชนะเขานั้นไม่มีแล้วเขาจึงเป็นหมาจนตรอกทุกวันนี้ พี่น้องจำได้ไหม ว่า ขี้ข้าเขาคนหนึ่ง เคยบอกว่าการต่อสู้ของเขานั้น มีแก้วสามประการ แก้วประการที่หนึ่ง ก็คือสสในสภา หรือขี้ข้าในรัฐสภา แก้วประการที่สองของเขา ก็คือมวลชนเสื้อแดง และแก้วประการที่สามของเขา ก็คือ กระบวนการ ในการจะก่อความรุนแรง บัดนี้ แก้วสองประการแตกละเอียดยับไม่เหลืออีกแล้ว แก้วประการแรกที่แตกละเอียด ก็คือ เผด็จการทางรัฐสภา ไม่ว่าจะมีกี่ร้อยเสียง มันก็คือเสียงเดียว เสียงที่ถูกกำหนดโดยนักโทษชายหน้าเหลี่ยมนอกประเทศที่จะบอกให้ขี้ข้าว่าให้ออกเสียงอย่างไรและขี้ข้าก็ออกเสียงตามนั้นด้วยความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ลาภยศ พวกเขาเหล่านี้ ไม่เคยใช้สมองไตร่ตรอง ไม่เคยเอาข้อมูลที่อภิปรายในสภา มาใช้ในการลงคะแนนเสียง แต่จะลงคะแนนเสียงตามที่ไอ้เหลี่ยมมันสั่ง ว่าให้ลงคะแนนอย่างไร เราจึงพูดได้เต็มปากว่า เราไม่ได้มีประชาธิปไตยแม้ว่าเราจะมีรัฐสภา แต่เรามีเผด็จการทางรัฐสภาบงการโดยคนหน้าเหลี่ยมนักโทษชายนอกประเทศ และด้วยเผด็จการของเขานั่นเอง จึงเกิดการเหิมเกริม กระทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย และขัดรัฐธรรมนูญ ด้วยการออกกฎหมายนิรโทษกรรม ล้างผิดให้คนโกง ล้างผิดให้ฆาตกร ล้างผิดให้คนเผาบ้านเผาเมือง จนในที่สุด ก็ถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า มีความผิดแต่หน้าด้านไม่ยอมรับคำวินิจฉัยเหล่านั้น ในที่สุด พวกเรามวลมหาประชาชน ออกมาต่อสู้ จนกระทั่ง เราสามารถทำให้เขา ซึ่งทำผิดครั้งแล้วครั้งเล่า ขัดรัฐธรรมนูญครั้งแล้วครั้งเล่า ต้องยุบสภาไปเป็นการได้ชัยชนะหนึ่งยกอย่างชัดเจน ทำให้แก้วประการแรก ในการต่อสู้ของเขา ย่อยยับแตกสลายไม่มีชิ้นดีณเวลานี้ เศษแก้วเหล่านั้น กำลังทำตัวเป็นเห็บหมา กระโดดหนีหมาขี้เลื้อนที่แสดงอาการคันขยเยออยู่ในขณะนี้ รัฐมนตรีหลายคน หายหน้าไปจากจอทีวีสสหลายคน เก็บตัวเงียบ เหมือนเห็บหมา ที่รู้ว่ารัฐบาลนี้ ไม่ต่างอะไรกับหมาขี้เรื้อนที่ความคันไม่มีวันจะหายเพราะมันคันในตัวไม่ได้มีใครทำให้คัน สวประสานมฤคพิทักษ์พูดชัดเจนว่า หมาขี้เรื้อน ความคันอยู่ในตัวมันเอง แต่มันไม่เคยสำรวจตัวมันเอง ว่ามันมีผิวหนัง ที่ก่อให้เกิดความคัน มันไปนั่งในสวนมันก็จะโทษว่าสวนทำให้มันคัน มันนั่งในบ้านมันก็จะโทษว่าบ้านนั้นทำให้มันคัน มันไปอยู่ที่ลานวัดมันก็จะโทษว่าลานวัดนั้นทำให้มันคัน แต่ที่จริง สิ่งเหล่านั้นไม่ได้ทำให้มันคันเลยความคันอยู่ที่ขี้เรื้อนในตัวมันเอง เหมือนกับรัฐบาลนี้และเหล่าบรรดาขี้ข้า ความผิดอยู่ในตัวเองแต่กล่าวหามวลมหาประชาชนกล่าวหาฝ่ายค้านกล่าวหากระบวนการยุติธรรมกล่าวหาศาลกล่าวหาองค์กรอิสระ หาว่าเป็นทฤษฎี สมคบคิด ที่จะล้มรัฐบาลรัฐบาลดีย่อมมั่นคงใครที่ไหนก็ล้มไม่ได้แต่รัฐบาลชั่วมันจึงล้มด้วยตัวมันเองเป็นการรับกรรมที่ทำชั่วมาโดยตลอด ยิ่งลักษณ์และขี้ข้า โปรดใช้สมองที่มีอยู่แต่น้อยนิดพิจารณาดู ว่าความคัน เกิดในความขี้เรื้อนของตัวเองหรือเกิดจากสิ่งแวดล้อมทำให้เกิดความคัน แก้วประการที่สอง เพิ่งแตกไป เมื่อวานนี้เอง แก้วประการที่สองเขาคือ มวลชนเสื้อแดงที่เขานั้นครอบงำด้วยวาทกรรมให้หลงผิดคิดเชื่อให้เขาหลอกมาโดยตลอด เริ่มต้นตั้งแต่ ประชาธิปไตยถูกขโมย ถูกริดรอนสิทธิ สังคมไม่มีความยุติธรรม พวกอำมาตย์ ทำตัวเป็นอภิสิทธิชน ที่จะลิดรอนสิทธิ ของไพร่ผู้ยากไร้ ทำให้ผู้ยากไร้ ไม่ได้รับความยุติธรรม หน้าเหลี่ยมและขี้ข้า เหล่าบรรดาแกนนำนปช. คือผู้ซึ่งจะมาทวงความยุติธรรมและตามหาประชาธิปไตยที่ถูกขโมยไปนี่คือวาทกรรม นอกจากวาทกรรมเหล่านี้แล้ว ก็ยังมีโครงการประชานิยม ที่ไอ้หน้าเหลี่ยมมันคิดขึ้น อย่างไร้สำนึกแห่งความรับผิดชอบว่าโครงการนั้นจะทำลายประเทศอย่างไรหวังเพียงคะแนนนิยมเท่านั้นเอง แต่ก็ได้ผล เพราะมีคนจำนวนหนึ่ง เสพติดผลประโยชน์แห่งประชานิยม รัฐบาล ภายใต้การกำกับของคนหน้าเหลี่ยม ไม่ว่าจะชื่อพรรคอะไรก็ตาม ได้สร้างสังคมขอทานให้เกิดขึ้นในประเทศไทยรอแต่การหยิบยื่นอ่อนแอไม่มีความเข้มแข็งไม่มีเสรีภาพในการเลือกทางของตนเอง ฝรั่งมังค่าที่เขาวิเคราะห์ ประเทศไทยอย่างเป็นธรรมจึงกล่าวว่า หากประเทศไทยจะล่มสลาย ก็เป็นเพราะ ความโลภของนักการเมืองและความโลภของประชาชนส่วนหนึ่งที่ยอมให้มีการโกงแล้วหวังผลประโยชน์ที่เป็นส่วนแบ่ง อย่างไรก็ตาม มวลมหาประชาชน อยู่กันมา5 เดือน แกนนำก็ดี วิทยากรก็ดี แนวร่วมที่มาเยี่ยมเยือนเวทีของเราก็ดี ได้นำเอาข้อเท็จจริง อันเป็นความสัตย์ เป็นสิ่งที่เห็นประจักษ์ มาพูดจากันว่า ทักษิณ ชั่วร้ายอย่างไร ระบบทักษิณ ที่เป็นระบอบทุนนิยมสามาน ทำลายประเทศไทยอย่างไร ยิ่งลักษณ์โง่แค่ไหน เลวอย่างไร ใจดำขนาดไหน และเป็นคนหน้าด้านขนาดไหน ความจริงเป็นที่ประจักษ์ มวลชนเสื้อแดงจำนวนหนึ่งจึงตาสว่างและไม่ยอมเป็นขี้ข้าเขาอีกต่อไป วาทกรรมทั้งหลาย ที่แกนนำใช้ ในการหลอกลวงครอบงำ โกหก สอพลอตอแหล สร้างเรื่องใส่ร้ายพวกเรานั้น ไม่สามารถปลุกมวลชนคนเสื้อแดงที่ตาสว่างได้อีกต่อไป ซ้อมแล้วซ้อมเล่า ซ้อมที่เชียงใหม่ ซ้อมที่โคราช ซ้อมที่อยุธยา ซ้อมที่พัทยา ไม่สามารถเรียกคนจำนวนเรือนแสนได้ขณะที่มวลมหาประชาชนเรือนล้านเป็นเรื่องขี้ปะติ๋วมากๆเลยทีเดียวแต่เขาเรือนแสนยังไม่ได้ ทั้งที่ พวกเขา หยิบยื่นผลประโยชน์ มีคลิปให้เห็น แจกเงินกันจะ มีข่าวกระจาย จนกระทั่งนายจ้าง ที่มีพม่าเป็นลูกจ้าง อยู่แถบอ้อมน้อย และสถานทูตพม่า ก็พอได้กระแส จึงมีการออกหนังสือ ห้ามไม่คนงานเข้าร่วมในการชุมนุมด้วยดังนั้นจำนวนที่เป็นแสนแสนจึงไม่อาจทำได้เงอไปเลย บัดนี้ เป็นสิ่งที่เห็นเป็นประจักษ์แล้วว่า คนเสื้อแดง ได้ฟังข้อเท็จจริง ได้เข้าใจแล้วว่าตัวเองถูกหลอกอย่างไร ได้เข้าใจแล้วว่าระบอบทักษิณ เป็นระบอบทุนนิยมสามานอย่างไร จึงไม่ต้องการเป็นผู้สนับสนุนความเลวร้ายที่ทำลายประเทศไทยอีกต่อไป ดังนั้น แก้วประการที่สองแตกละเอียดไม่มีชิ้นดีสลายหมดแล้ว ดังนั้น เขาจึงเหลือเพียงแก้วประการที่สามของเขา นั่นคือ การใช้ความรุนแรง ทั้งทางกายและทางวาจาในการจะเอาชนะพวกเราให้ได้ ทางกายนั้น เขาได้ทำมาระยะหนึ่งแล้ว จึงมีพวกเรา ตายไป20กว่าคน และยังบาดเจ็บอีก700คนแต่นางยิ่งลักษณ์ไม่รู้สึกอะไรเลยหน้าด้านใจดำอำมหิตสิ้นดี และในขณะนี้ เราก็จะเห็นว่า มีระเบิดรายวัน ถ้าไม่ลงตรงนั้นก็ลงตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ชุมนุมใด ก็จะต้อง ได้รับสิ่งเหล่านี้ บ้านผู้พิพากษา บ้านองค์กรอิสระ ก็โดนกัน บ้านแกนนำก็โดนกัน ถ้าไม่โดนรุนแรงถึงขนาดเอาชีวิต ก็จะโดนสิ่งปฏิกูลปาหน้า นั่นคือความเลวร้าย เป็นแก้วประการที่สามของเขา ซึ่งทำให้พวกเราทั้งหลายนั้น ต้องมีความระแวดระวังมากยิ่งขึ้น เพราะคนพวกนี้ จะเรียกว่าหมาลอบกัด ก็เกรงใจหมา เพราะหมาเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์ เป็นสัตว์ที่รู้บุญคุณ เราให้อาหารมัน มันยึดถือในบุญคุณนั้น แต่คนพวกนี้เกิดเมืองไทย แต่ไม่รู้สึกมีบุญคุณต่อประเทศไทยจะเรียกหมารอบกัดไม่ได้ต้องเรียกเหี้ยรอบกัดจึงจะถูกต้อง พวกเรา จึงต้องมีความระมัดระวังกันเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้ แทนที่พวกเรา จะไปไหนมาไหนด้วยความสบายใจ แทนที่พวกเรา จะต่อสู้ด้วยความสบายใจ กลับต้องมาระมัดระวัง พวกสัตว์นรกลอบกัดเหล่านี้อยู่ตลอดเวลา ในขณะเดียวกัน เขาไม่ได้เป็นเพียงแค่สร้างความ รุนแรงทางกายเท่านั้น เขายังรุนแรงทางวาจาด้วย ส่วนหนึ่ง เป็นนักรบไซเบอร์ ก็คือ คนที่เข้าไปป่วน ใน Facebook ในแฟนเพจ ของเหล่าบรรดาแกนนำ วิทยากรและมวลมหาประชาชน คนซึ่งเป็นพวกเดียวกับเราในการต่อสู้รัฐบาลนี้เขาจะเข้าไปป่วนด้วยข้อความหยาบคายต่ำช้าสถุนไม่มีสกุลรุนชาติจนเราต้องถามหาว่าพ่อแม่เลี้ยงลูกอย่างไรจึงชั่วได้ขนาดนี้ หลายประเด็น ที่เราพูดจา ชัดเจน เป็นเหตุเป็นผล เป็นข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์ เถียงไม่ขึ้น ไม่เคยแย้ง ในประเด็นที่เราพูด แต่ใช้วิธีด่า ด่าพวกเรา หาว่าเราโง่ ที่เชื่อกำนันสุเทพ หาว่าเรา เป็นพวกนิยมเผด็จการ หาว่าเรา เรียกร้องให้ทหารปฏิวัติ เราไม่เคยเรียกร้องการปฏิวัติมันก็สร้างเรื่องใส่ร้ายพวกเรา เราไม่ได้ตามลุงกำนัน เพราะเราโง่ แต่เรากับลุงกำนันนั้นมีอุดมการณ์เดียวกันคือกำจัดระบอบทักษิณให้หมดสิ้นจากแผ่นดินไทย ความคิดนี้ มีอยู่ในใจพวกเรามานานแล้ว แต่เราขยับออกมาไม่ได้ เพราะเราหาคนที่กล้าหาญพอที่จะเป็นผู้นำไม่ได้ เมื่อลุงกำนันออกมา เราจึงดีใจที่มีผู้นำแล้วเราก็กลายเป็นแนวร่วมไม่ใช่ผู้ตามแต่เป็นแนวร่วมและให้ลุงกำนันเป็นร่างทรงทำงานให้กับพวกเรา แต่พวกเขาไม่เคยเข้าใจ ด่าพวกเราสารพัด แต่ไม่เคยแย้งได้ อาการเดียวกันนายมัน เวลาโดนกล่าวหาโดยศาล โดนกล่าวหาโดยองค์กรอิสระ ไม่เคยชี้แจงว่าไม่เป็นดังคำกล่าวหาแต่จะบอกว่าศาลและองค์กรอิสระไม่มีสิทธิ์จะตัดสินแค่นี้มันก็แพ้ตั้งแต่ต้นเลยอีโป แค่ศาลและองค์กรอิสระ สามารถพิสูจน์ได้ว่า เขามีอำนาจในการตัดสินหล่อน และขี้ข้าของหล่อน แต่หล่อนไม่เคยคิดจะชี้แจง นอกจากกล่าวหาว่าเขาไม่มีสิทธิ์ ในการจะไต่สวน กล่าวหาว่าเขาไม่มีสิทธิ์ในการจะตรวจสอบ กล่าวหาว่าเขาแทรกแซง ในเมื่อหล่อน สละสิทธิ์จะชี้แจง ได้แต่กล่าวหาว่าเขาไม่มีสิทธิ์ เมื่อเขาสามารถพิสูจน์ได้ว่าเขามีสิทธิ์ เขาก็ตัดสินตามคำกล่าวหาและคำร้องเพราะไม่มีคำชี้แจงจากหล่อนหล่อนจึงแพ้เข้าใจและอย่างนางปูไม่ใช่เรื่องของสองมาตรฐาน เวลาคนอื่นเขาโดนกล่าวหาเรื่องอะไร เขาชี้แจง ว่าเขาไม่ได้เป็นดังคำกล่าวหา ศาลและองค์กรอิสระ ย่อมมีข้อมูล ในการโต้แย้งไปพิจารณา โดยเปรียบเทียบระหว่างคำร้องคำกล่าวหากับคำชี้แจง ถ้าคำชี้แจงมีน้ำหนักมากกว่า เขาก็ไม่ผิด แต่หล่อนและขี้ข้า ไม่เคยสนใจที่จะแย้งเพราะไม่มีปัญญาจะแย้งเนื่องจากผิดจริง หล่อนก็ได้แต่ว่าไม่มีสิทธิ์อย่ามาก้าวก่ายอย่ามาแทรกแซง ไม่ยุติธรรม เร็วเกินไปไม่มีความเป็นกลางเป็นทฤษฎีสมคบคิด ยังไม่ได้ชี้แจงเลยว่าหล่อนไม่ผิดอย่างไรได้แต่บอกว่าเขาไม่มีสิทธิ์พอเขามีสิทธิ์เขาก็ตัดสินว่าหล่อนผิดเข้าใจไหมนางโง่ เวลานี้ ความรุนแรงของเขาแก้วสามประการ แก้วดวงที่สามของเขา ความรุนแรงทางกาย เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าระเบิดประทัดยักษ์หรือปืน ความรุนแรงทางวาจา ก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง บางเรื่อง เป็นการใส่ร้าย บางเรื่องเป็นการสร้างเรื่อง บางเรื่องเป็นการโกหกตอแหล บางเรื่องเป็นวาทกรรม ในการจะครอบงำผู้คนเช่นดิฉันมาจากการเลือกตั้ง แล้วไง เลือกตั้ง แล้วทำชั่วกูไล่มึงไม่ได้เหรอ ตั้งแต่วันที่กอง มันก็เปลี่ยนจากคำว่า รัฐบาลมาจากการเลือกตั้งเป็นรัฐบาลขี้โกงเหมือนกับคนที่ชื่อสมชายเปลี่ยนเป็นสมศักดิ์กูก็ไม่เรียกมึงสมชายแล้วก็เรียกสมศักดิ์แล้วเว้ย เพราะฉะนั้นจากการที่เคยถูกเรียกว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งตอนนี้มึงถูกเรียกว่ารัฐบาลชั่วที่โกงบ้านโกงเมืองเข้าใจแล้วยัง เราไม่ได้มาไล่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแต่เราไล่รัฐบาลที่ขี้โกงเข้าใจและยังนางปูและขี้ข้า ทำไมใช้กฎหมายมาไล่ล่ากัน เขาไม่ได้กฎหมายมาไล่ล่าเขาเอากฎหมายมาจัดการกับคนชั่วที่ทำผิดกฎหมายเข้าใจและยังอีโง่ ถ้าดูกันแต่กฎหมาย ไม่ดูเจตนารมณ์ ก็อยู่ด้วยกันยากเจตนารมณ์ชั่วๆใครอยากจะดู อยู่กันเป็นบ้านเป็นเมือง ไม่เคารพกฎหมาย ไม่ใช้กฎหมายจัดระเบียบจะอยู่ด้วยกันยังไงเข้าใจไหมอีโง่หน้าด้านเข้าใจยัง เพราะฉะนั้น ในช่วงเวลานี้ ท่านจะได้ยินมากมายก่ายกอง พวกเราเป็นกบฏบ้าง ไล่รัฐบาลชั่วไม่ได้กบฏอย่างแน่นอนไม่เคยถือปืนไม่เคยใช้รถถังไม่เคยข่มขู่ใครไม่เคยทำร้ายใครแต่ว่ามาวิพากษ์วิจารณ์ความชั่วอย่างบริสุทธิ์ใจไล่รัฐบาลชั่วให้พ้นแผ่นดินไม่ใช่กบฏแน่นอน นอกจากนั้นแล้ว ตีขลุม เราหาว่าเราทำลายความมั่นคงของรัฐ รัฐบาลชั่วต่างหาก ที่ทำให้รัฐไม่มั่นคง สิ่งที่พวกเรานั้นกำลังทำอยู่เราทำลายความมั่นคงของรัฐบาลชั่วเพื่อเรียกความมั่นคงของรัฐหรือประเทศชาติกลับคืนมาเข้าใจแล้วยังยิ่งลักษณ์และขี้ข้า สิ่งที่เราทำ ไม่ได้ทำให้บ้านเมืองไม่มั่นคงแต่อย่างใด แต่ทำให้รัฐบาลชั่วไม่มั่นคง แต่พวกเขาสิ การกระทำของพวกเขา ทำลายความมั่นคงของประเทศยังไม่พอ ยังมีบางส่วน ทำลายความมั่นคงของสถาบันสูงสุดที่พวกเราเทิดไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมด้วยจะบอกให้รู้ด้วย ช่วงเวลานี้ เมื่อพวกเราจะติดตามข้อมูลข่าวสารใดๆโปรดพินิจพิเคราะห์ อย่าได้เชื่ออะไรง่ายๆอย่าตกเป็นเหยื่อของวาทกรรม จนเกิดความหวั่นไหว จงแน่วแน่และมุ่งมั่น ในพันธกิจของเราต่อไป นั่นคือ การกำจัด ไล่รัฐบาล ที่หมดความชอบธรรม และกำจัดระบอบทักษิณ ให้หมดสิ้นจากแผ่นดินไทย กำจัดวัฒนธรรมการเมือง แบบทุนนิยมสามาน ที่ใช้เงินหว่านซื้อคนให้เป็นควาย ซื้อเสรีชนให้เป็นขี้ข้า เราต้องช่วยกันเพื่อรักษาความเป็นเสรีชนของพวกเรา และความเป็นเสรีชนของลูกหลานของเราในอนาคต สิ่งที่เรากระทำในวันนี้ เป็นการกระทำของคนรักชาติรักแผ่นดิน เมื่อเราทำสำเร็จผลประโยชน์ตกถึงทุกคนรวมทั้งเหล่าบรรดาขี้ข้าของยิ่งลักษณ์และทักษิณด้วย เราจึงต้องสู้ต่อไป สู้ไม่ถอย เพราะชัยชนะรอคอยเราอยู่ขอบคุณครับ